ช่วงนี้ติดตามการเมืองของเกาหลีใต้นะครับประชาชนในเกาหลีใต้เองแล้วก็คนทั่วโลกก็งงนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อประธานาธิบดียุนซอกยอลได้ประกาศกฎอัยการศึกแล้วก็ต้องรีบนะครับประกาศยกเลิกในเวลาเพียงแค่6ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ประชาชนไม่พอใจฝ่ายค้านก็ไม่ยอมนะครับนำมาสู่กระบวนการถอดถอนประธานาธิบดีว่าแต่ว่าขั้นตอนมีอะไรยังไงบ้างติดตามพร้อมกันจากพี่ลิซ่าได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะก็เชื่อว่าประชาชนเกาหลีใต้ก็คงยังสับสนแล้วก็กังวลอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศของตัวเองนะคะแล้วก็เกิดความวุ่นวายทางการเมืองจริงๆค่ะซึ่งทางฝ่ายค้านก็เตรียมที่จะลงมติถอดถอนกันแล้วนะคะมาดูกันว่าในอดีตที่เกาหลีใต้เนี่ยมีผู้นำคนไหนเคยถูกถอดถอนแบบนี้บ้างและขั้นตอนของเขาเป็นอย่างไรนะคะมาดูข้อมูลกันเลยค่ะตามรัฐธรรมนูญของเกาหลีใต้นะคะฉบับ 2530 มาตรา 65 ระบุไว้แบบนี้ค่ะหากผู้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดนะคะที่กระทำการที่ถือเป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญค่ะสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็จะมีอำนาจอภิปรายและลงมติถอดถอนให้พ้นจากตำแหน่งหน้าที่นั่นเองนะคะซึ่งการถอดถอนแต่ละกรณีจะเป็นอย่างไรคะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็จะใช้วิธีก็คือต้องใช้เสียงข้างมากแต่สำหรับประธานาธิบดีค่ะใช้เสียงข้างมากแต่เสียงก็ต้องไม่น้อยกว่า2ใน3นะคะซึ่งสมาชิกสภาเกาหลีใต้ณปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด300คนเป็นฝ่ายค้าน192ที่นั่งนะคะเป็นฝ่ายรัฐบาล108ที่นั่งก็ถือว่ารัฐบาลนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะคะดังนั้นหมายความว่าฝ่ายค้านจะต้องดึงเสียงนะคะอย่างน้อยอีก8เสียงค่ะเพื่อจะได้ครบ200เสียงนะคะเพื่อจะได้มีมติเอกฉันท์ในการถอดถอนประธานาธิบดีอยู่นั่นเอง มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อวันที่4ธันวาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชม ฝ่ายค้านของเกาหลีใต้โดยพรรคประชาธิปไตย DP เนี่ยเขายื่นญัตตินะคะต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติขออภิปรายและถอดถอนค่ะประธานาธิบดียุนซอกยอนเพราะว่าเขาใช้อำนาจโดยมิชอบในการประกาศกฎอัยการศึกนะคะแม้ว่าจะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆและถูกเพิกถอนไปแล้วก็ตามแต่ว่ากระบวนการถอดถอนก็ยังคงดำเนินต่อไปค่ะซึ่งสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะคะจะมีการลงมติในเรื่องนี้เร็วที่สุดภายใน 24 ชั่วโมงก็คือต้องเป็นภายในวันนี้นะคะหรือช้าที่สุดไม่เกิน 72 ชั่วโมงก็คือภายในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าประธานาธิบดียุนนะคะถูกถอดถอนนะคะจะเกิดอะไรขึ้นค่ะนี่ถ้าเกิดว่ามีการลงมตินะคะโดยเสียงข้างมากแล้วแน่นอนก็จะระงับการปฏิบัติหน้าที่ของประธานาธิบดียุนในทันทีแล้วใครจะขึ้นมาแทนค่ะคนนี้เลยนายกรัฐมนตรีนะคะนายฮันด็อกซูจะขึ้นมานะคะรักษาการแทนโดยศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาญัตติถอดถอนภายใน 180 วัน หากรับรองนะคะ ก็จะมีการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้นภายใน 60 วันนั่นเอง แต่ถ้าเกิดศาลไม่รับรองจะเกิดอะไรขึ้นคะ ก็คือจะต้องคืนตำแหน่งให้กับประธานาธิบดียุนซอกยอนค่ะ แต่ว่าถ้ามติออกมาเกิดการถอดถอนประธานาธิบดียุนขึ้นจริงๆนะคะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยถือว่าเป็นประธานาธิบดีคนที่2ค่ะในประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้เลยที่มาจากการเลือกตั้ง แต่ว่าก็ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่นะคะ ด้วยกระบวนการขับออกของฝ่ายนิติบัญญัติ ต่อจากประธานาธิบดีคนก่อนหน้านะคะก็คือปาร์คกึนเฮ ซึ่งเหตุการณ์กระบวนการถอดถอนเกิดขึ้นช่วงเดือนธันวาคมปี 2559 ถึงมีนาคม 2560 นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้นะคะ ถือว่าเป็นวิกฤตค่ะทางประชาธิปไตยที่รุนแรงมากนะคะในรอบกว่า 40 ปีของประเทศเกาหลีใต้ ดังนั้นเห็นกระบวนการนะไทม์ไลน์ต่างๆ ตรงนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณผู้ชมทางสื่อของเกาหลีใต้อย่างยอนหับก็คาดการณ์นะคะ ว่าน่าจะมีการลงมติกันในช่วงค่ำของวันพรุ่งนี้มาลุ้นกันค่ะว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะ
ขอบคุณพี่ลิซ่าครับ